เจี๊ยบพิจิตราตอบกลับแบบนิ่มๆแต่จี๊ดใจหลังโปรโมทละครเรื่องใหม่แต่ดันเจอคอมเมนต์แซะ สมมงเจ้าแม่ช็อตฟิลตัวท็อปสำหรับนักแสดงสาวสวยเจี๊ยบพิจิตราเมื่อล่าสุดค่ะได้ตอบกลับคอมเมนต์ที่เข้ามาแซะหลังเจ้าตัวนั้นโพสต์รูปลงบนเฟซบุ๊กชวนแฟนๆดูละครเรื่องใหม่รอยรักรอยบาปทางช่อง 7แต่กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาบอกว่าสู้ช่องอื่นไม่ได้แต่งานนี้สาวเจี๊ยบไม่ปล่อยผ่านตอบกลับแบบนิ่มๆแต่จี๊ดใจตามสไตล์ของเจี๊ยบพิจิตราของแท้จนสามีหนุ่มอย่างบอยอนุวัฒน์สงวนศักดิ์ภักดีหรือบอยพีซเมเกอร์ถึงกับแคปเอามาลงเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้ค่ะทางด้านเจี๊ยบก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดไทยสวยหวานตามแบบฉบับสาวไทยค่ะพร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับไปว่าอย่างคุณระยะไม่เป็นหรอกตัวสำรองเพราะปกติเป็นแต่ตัวท็อปคุณระยะมาแล้วค่ะเป็นอีกเรื่องที่ตั้งใจมากๆฝากละครเรื่องรอยรักรอยบาปด้วยนะคะวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคมนี้มาปกป้องศักดิ์ศรีเมียหลวงไปพร้อมๆกันและหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็ปรากฏว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าดูยังไงก็สู้ช่องอื่นไม่ได้เลยซึ่งงานนี้ค่ะสาวเจี๊ยบก็ได้ตอบกลับแบบนิ่มๆแต่จี๊ดใจว่าทำไมต้องสู้คะเป็นนักแสดงไม่ใช่นักมวยทุกเรื่องของละครไทยกำไรอยู่ที่คนดูค่ะก่อนที่คอมเมนต์ดังกล่าวจะหายไปค่ะแต่งานนี้ค่ะทางด้านบอยพีชเมเกอร์ก็มือไวแคปไว้ได้ทันพร้อมกับนำมาโพสต์ขยี้ว่าละครยังไม่ทันออนแอร์คุณระยาก็เริ่มสู้คนแล้วตอบคอมเมนต์แบบเจี๊ยบพิจิตราของแท้จริงๆอย่าลืมดูละครคุณระยะกันนะครับ 27 พฤษภาคมนี้ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ถูกอกถูกใจกันเพียบเลยล่ะค่ะ